วันนี้เราก็จะมาเล่นรูบิก
สปอนเซอร์
เอาเลย
โทรจาก
ก็ตอนนี้นะ
ซอง
เราก็จะมาเล่นรูบิกก้อนนี้ครับก้อนอะไรไม่รู้นะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
แล้วก็เราจะมาเล่นกัน
ลูกบิดนะฮะ
อ่ะนี่แล้วแล้วก็ อ่ะก็ได้ลูกนี้แล้วครับก็ทำกันง่ายมากเลยอืม อืม อืม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย
เริ่ม
ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นรูบิกกันนะครับก็ตอนนี้
สอน สอนเล่นรูบิกใช่ไหม
ขอเล่นรูบิกนะครับก็ตอนนี้ครับก็เดี๋ยวเลือกด้านหนึ่งมานะครับผมเลือกด้านสีแดงเลยนะครับมาเรามาเล่นกันเลย ก็อันดับแรกทำนี้
ก็แล้วแต่นะว่าไอ้
นิ้วเนี้ยมาจากเนี้ยมันก็จับไป
สิ่งของที่เราจะเอามาฆ่าเชื้อ จะเป็นอะไรเนาะ
อ่ะ ก็ได้ละแล้วก็
แบบนี้เหรอ
นี้ ปึ้ง
โอ้ยมันเป็นหลอดมันมีหลอดด้วยนะพ่อบอม
ปึ้ง อ่ะอ่ะ
นี่ของหนูยิ้มเราตั้งไว้ที่แต่ละห้องอะค่ะ
อืม ผมทำเร็วก็ได้นะ
ของหนูยิ้มตั้งแต่ละห้องเดี๋ยวแกะดูก่อนแล้วก็ให้พ่อบอมดูคู่มือก่อนนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อแกะออกมาแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าโคมไฟยับยั้งแบคทีเรียยู
ก็ เราก็ ขอสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับบาย
วีซีนี่คือกล่อง ยับยั้ง